ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโด สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามในฤดูกาลทั้ง 4 ของผืนแผ่นดินและทะเลที่อุดมสมบูรณ์ เราจะพาท่านเดินทางท่องเที่ยวอย่างเพลิดเพลิน ไปกับมนต์เสน่ห์ของฮอกไกโด
ช่วงก่อนฤดูใบไม้ผลิมีการเปิด spot แห่งใหม่ที่สนามบินนิวชิโตเซะค่ะ ศูนย์อาหารที่มีที่นั่งพิเศษที่สามารถมองเห็นรันเวย์ มีการปรากฏตัวของร้านค้าเรียงรายเป็นครั้งแรกที่ถนนในตัวเมือง เป็นการรวมตัวกันของร้านอาหารที่มีคุณสมบัติครบ 3 อย่าง ทั้งรวดเร็ว ราคาถูกและอร่อย ในบรรดาร้านเหล่านั้นมีร้านที่ชื่อว่า Indo Kare Dining โคบาระเฮตตะเป็นร้านอาหารที่ปรุงโดยคนอินเดียแท้ๆ สินค้าขึ้นชื่อก็คือนันปิ้งโดยเนงิซังค่ะ
เนงิซัง
ใช่แล้วล่ะค่ะเนงิซังเป็นชื่อของคน และนี่คืออาหารยอดนิยมอันดับหนึ่งแกงไก่เนยไมรุโดะ มีรสชาติที่กลมกล่อมมากๆ และเป็นที่นิยมรองลงมาก็คือชีสนันค่ะ ซึ่งจะเห็นชีสฮอกไกโดไหลเยิ้มออกมาเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้สนามบินจะไม่ได้เป็นเพียงจุดผ่านเท่านั้น ปัจจุบันมีการพัฒนาเป็นย่านที่พักอาศัย ซึ่งเราจะไปทัวร์เทอร์มินอลสนามบินนิวชิโตเซะกัน นอกจากนี้จะขอแนะนำให้รู้จักกับร้านอาหารที่สร้างความสุขให้กับครอบครัว ในช่วงวันหยุดฤดูใบไม้ผลิกัน ไปพบกับร้านอาหารที่เหมาะกับฤดูใบไม้ผลิที่เต็มไปด้วยสีสันและเสน่ห์ที่ทำให้อยากอาหารค่ะ หนักมากกุ้งทะเลสุดยอดเลยว้า การท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้ที่รีสอร์ทใกล้ๆชิโตเซะสวรรค์ของร้านอาหาร เราจะไปเที่ยวและทานกันให้ล้มกันไปข้างหนึ่งเลย จะพาไปแนะนำ spot แห่งใหม่ของช่วงฤดูใบไม้ผลิกันค่ะ
แบบนี้ถ้าคงต้องดูแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะมีคนสนใจอยู่มากเหมือนกัน คุณซังโตมิสโตะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอความกรุณาด้วย ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้ที่รอบๆสนามบินชิโตเซะมีการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ โดยทำการปรับปรุงขึ้นใหม่เมื่อปีก่อนเชิญชมค่ะ ท่องเที่ยวไปกลับได้ใน1วันที่อาคารเทอร์มินอลสนามบินชินชิโตเซะและได้พบกับร้านค้าที่เข้ากับช่วงฤดูใบไม้ผลิได้อย่างดีด้วยนะคะ นี่ค่ะ ภายในสนามบินถูกจัดแต่งด้วยกระเป๋าสีพาสเทลสีสันสดใส ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยดีจริง ๆนะคะ ที่นี่เป็นร้านที่ได้รับความนิยมจากทั่วประเทศเลย ซึ่งจะสามารถหาของหวานๆทานได้ อยู่ห่างจากล็อบบี้เพียงเล็กน้อย เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมามีการเปิดเส้นทางเชื่อมต่อกับฮอกไกโดเป็นครั้งแรก เป็นร้านของสนามบินชินจิโตเซะชื่อว่า Samantha Bazaar Sweet Tour and Travel ซึ่งเดิมทีเป็นร้านขายกระเป๋า และยังรับทำห้องสวีทที่ดูสวยและน่ารักด้วย
ทานไปก็น่าเสียดายเลย
นะคะ ไอศครีมที่นี่มีสีสันเข้ากับฤดูใบไม้ผลิเลยละค่ะ ทั่วทั้งประเทศมีที่สนามบินที่นี่แห่งเดียวเท่านั้น เป็นเหมือน soft cream แล้วก็ frozen yogurt
นี่คือรสน้ำผึ้งเกสรดอกไม้และเกลือรสวานิลา
ขอบคุณมากนะคะ เป็นเฉดสีที่น่ารักมากๆเลยละค่ะ มีสองสีสีฟ้ากับสีเขียวอ่อน น้ำผึ้งเกสรดอกไม้ดูเหมือนจะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ มีรสเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะเป็นรสชาติที่ทำให้สดชื่นขึ้น พอเข้าปากก็สดชื่นขึ้นมาทันทีเลย ลองขึ้นไปชั้นบนดูนะคะที่ชั้น3เป็นโลกแห่งอาหารเลยล่ะค่ะอ๋อ เขียนว่าเลือกได้ตามใจชอบเป็นซูชิสายพานที่มีชื่อเสียงมีชื่อว่าฮานามารุสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
มีเนตาอยู่เยอะเลยแต่ละตัวแต่ละตัวขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยอะ เนมุโระฮานามารุซังจะเหมือนกับซูชิสายพานและโซราดมจะมีที่ร้านที่สนามบินชินจิโตเซะเท่านั้นเป็นดงบุริที่มีหน้าตาแปลกๆค่ะ มีแบบไหนบ้างเหรอคะ
ครับก็เป็นระบบแบบที่ว่ามีทั้งแบบชามเล็กและชามใหญ่ให้เลือกนะครับส่วนทางนี้สามารถเติมข้าวได้ตามความต้องการเลยนะครับและนอกจากนี้ยังสามารถใส่เนตตาเองได้ตามใจชอบเลยครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะยังเลือกใส่เครื่องได้มากตามใจชอบข้าวก็สามารถตักพูนจานได้และนี่ก็ข้าวฟรีด้วยนะคะ
ครับ เป็นไงบ้างครับประมาณนี้นะครับ
อยากได้เพิ่มอีกเล็กน้อยอะค่ะ
เติมอีกเหรอครับได้ครับ
ไม่ต้องเสียค่าข้าวเนี่ยนะ
ค่ะ ฟรีเลยละค่ะไม่ว่าจะตักพูนขนาดไหนก็ฟรีค่ะ
โอ้พอดีถ้วยเลยนี่นะ
จากนั้นก็เลือกเนตะได้ตามใจชอบเลยละค่ะ
เจ้าของร้านตักให้เองด้วย
ค่ะเนื่องจากเป็นซูชิสายพานชั้นนำของฮอกไกโดความสดใหม่ของเนตะนั้นจึงโดดเด่นมากและแน่นอนว่าราคาก็วางใจได้ค่ะเสร็จแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ยังไงก็รู้สึกโลภอยู่เหมือนกันลองถามราคาดูก็แล้วกันนะคะ โปะข้าวด้วยนิชินและซาเมงาเรและกุ้งโบตันตามฤดูกาลก็ทั้งหมด943เยนราวๆ1,000 เยนเท่านั้นค่ะ
โอ้จริงเหรอครับจากราคาอย่างชัดเจนเลยนะเนี่ยนะ
ใช่สุดยอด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 
อุ้ยเยี่ยมเลย
โอ้
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ สุดยอดเลย พอเคี้ยวดูแล้วรู้สึก กรุบกรุบแล้วก็หวาน ชอบจังเลยค่ะ ตอนนี้มีอาหารทะเลอยู่เต็มปากด้วยราคาไม่ถึง1,000 เยนน่ะและสามารถทานอาหารทะเลได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นอกจากนี้ยังมีอาราสึเกะใส่มาด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะมีอาราจิรุให้เป็นพิเศษค่ะวันนี้มีซาเมคาเระเพียง199
อืม
เยนเท่า
เอ
โอ้โ
นั้น
๊ะ
ห
คิดว่าต้องมีคนสนใจบ้างใช่ไหมคะไม่ได้โกหกนะฉันทานทั้งหมดนี่คนเดียวเลยละค่ะ
แหมไม่แปลกใจหรอกครับแต่หมายความว่าทานหมดแล้วงั้นเหรอครับทุกคนไม่แปลกใจกันแย่เหรอครับตอนนั้น
<laughs> นอกจากนี้นะคะ ที่ได้รับความสนใจมากๆจากพวกเด็กๆก็คือ
<laughs>
นี่ค่ะ โดราเอมอนขวัญใจของพวกเรานั่นเอง โดราเอมอนวากุวากุสกายพาร์คค่ะ
ครับ
โดราเอมอน
<laughs>
มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะแต่สามารถ action ให้พนักงานถ่ายรูปคู่กับโดราเอมอนได้ด้วยละค่ะ
ครับ
ซึ่งได้รับความนิยมมากๆและเป็นที่ระลึกได้อย่างดี
นั่นสินะครับ
นอกจากนี้ที่คาเฟ่เฉพาะในเดือนนี้ยังมีเมนูที่น่ารักแบบนี้ด้วยเครื่องดื่มก็เป็นรูปหน้าของโดราเอมอนนอกจากนี้ทายากิก็เป็นรูปของโดราเอมอนด้วยละค่ะ
แต่พออยู่ที่ดูไม่เป็นโดรายากิเลย
ทายากิสีขาวเป็นที่นิยมเลยนะคะ ดูนี่สิคะ มีแต่โดราเอมอนเต็มไปหมดเลย ทั้งไทยากิแล้วก็พวกเครื่องดื่มด้วย ช้อนกับส้อมก็ยังเป็น โดราเอมอนกับโดเรมี่ด้วยนะ
โอ้
หายากนะเนี่
คะ
นั่นน่ะสิ
ยแหม่
ใช่ค่ะ
หายากมาก
เริ่มจากทางด้านหางเลย
งั้นทานแล้วนะคะ ทานนะคะ
อ๋อคงทานจากหัวไปไม่ลงสินะครับใช่ไหมครับแหม
หัวใหญ่
ต้องทานจากหางขึ้นไป
มันดูหนุบหนับคล้ายๆกับโมจิเลยละค่ะ พอทานดูแล้วจะได้กลิ่นของซากุระออกมาเลยอะ ทำให้รู้สึกได้ถึงความเป็นฤดูใบไม้ผลิเลยนะคะ ดูเหมือนโมจิที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวซึ่งมีไส้ถั่วแดงกลิ่นซากุระอยู่ข้างในนั่นเอง เย้ช็อกโกแลต <laughs> ขอโทษนะคะ ร้านนี้เป็นเหมือนสวรรค์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบช็อกโกแลตเลยล่ะค่ะ Royce Chocolate World ตรงนี้ก็มีชื่อเหมือนกันนะคะ เป็นโรงงานช็อกโกแลตในสนามบินนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านนี้สามารถมาทัศนศึกษาขั้นตอนการทำช็อกโกแลตได้ด้วยนะคะ และภายในร้านก็มีช็อกโกแลตที่น่าสนใจเยอะแยะเลยล่ะค่ะ และพบกับของที่เหมาะกับเป็นของฝากด้วยนะคะ ทางนี้ค่ะ
อืม
จะเห็นว่าเป็นรูปสัตว์น่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับ
ส่วนทางนี้ก็เป็นช็อกโกแลตป๊อป
อ่า
มีหลายอย่างรวม4ชนิด และที่อยู่ข้างๆก็คือช็อกโกแลตพาเฟ่
ครับ
มีแต่ช็อกโกแลตใส่อยู่เต็มไปหมดเลยนั่นน่ะ
นั่นเองค่ะ
นี่เป็นช็อกโกแลตทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ไม่ได้แค่ทำไว้ดูเล่นเท่านั้น แต่ข้างในเป็น Royce ช็อกโกแลตที่อร่อยอยู่เต็มไปหมดเลย
โอ้ดูหรูหราเลย
แหม
ค่ะ
นะคะ
และต่อไปนะคะ เราจะไปทริปเพื่อสุขภาพกันค่ะ เป็นรีสอร์ทที่อยู่ใกล้ๆกับสนามบินนั่นเอง
ครับไปดูกันครับ
ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้เราจะไปที่ที่เปิดใหม่เมื่อเร็วๆนี้ สนามบินชินจิโตเซะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ และจะขอแนะนำให้รู้จักกับร้านค้ายอดนิยมที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเดินจากที่นี่ไปเพียงเล็กน้อย ต่อไปพบกับที่พักที่ใช้ชีวิตแบบหรูหราได้ผ่อนคลายอย่างสบายๆ ที่ที่เรามุ่งหน้าไปก็คือทะเลสาบชิโกสโกะ ซึ่งดูเหมือนว่าหิมะยังละลายไม่หมดนะคะ แสงที่สาดส่องมานั้นทำให้รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของฤดูใบไม้ผลิเลย
อ๋ออย่างภาพที่เห็นสินะครับ
ค่ะชิโกสุโกะมิซึมิรีสอร์ทแอนด์สปาโรงแรมรีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่ในชายฝั่งของทะเลที่เงียบสงบ ที่นี่ว่ากันว่ามีน้ำร้อนที่ช่วยให้ผิวพรรณสวยงาม ให้แช่ได้โดยไม่ต้องพักค้างคืนด้วยละค่ะ และยังสามารถเพลิดเพลินกับอาหารบุฟเฟ่ที่ได้รับความนิยมอีกด้วย ก่อนอื่นเราไปดูออนเซ็นกันดีกว่านะคะซึ่งมีน้ำร้อนที่มีสรรพคุณช่วยให้ผิวพรรณเนียนดูเปล่งปลั่งราวกับผลิตภัณฑ์เสริมความงามกันเลย
ครับ
เอาละค่ะ และเมื่อขึ้นจากน้ำแล้วก็มีลาวที่สามารถผ่อนคลายได้ในที่แสงไฟสลัวๆกับเก้าอี้นวดฟรีได้ด้วย
โอ้ฟรีด้วยเหรอครับ
ค่ะ
น่าสนใจ
โอ้ ยสบายจังเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆนอกจากนี้ที่นี่ยังมีที่ที่เรียกว่าอควาบาร์ด้วยล่ะค่ะ มีน้ำแร่มากกว่า 20 ชนิด ซึ่งเป็นของที่สั่งมาทั้งจากในและนอกประเทศนะคะ และในนี้ก็มียี่ห้อที่หรูหราราคาขวดละ 600 เยนอยู่ด้วยล่ะค่ะ
แม่ตรงนี้คงมีค่าใช้จ่ายสินะครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เห็นบอกมาว่าวันนี้ยังดูปกติกว่าทุกวันดูนี่สิคะ
อ๋อ
มีลูกค้ามาเยี่ยมชมมากขนาดนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะเนี่ย
แม่สมคำล่ำลือจริงๆครับ
ทั้งผักออร์แกนิกอาหารทะเลและเนื้อสัตว์ก็มีแต่ความสดใหม่ เป็นบุฟเฟ่อาหารกลางวันที่สามารถเพลิดเพลินกับอาหารของฮอกไกโดที่ไม่ซ้ำกันได้ ที่นี่ก็สามารถเที่ยวแบบไปกลับได้ค่ะ เมนูส่วนใหญ่จะมีวัตถุประสงค์เพื่อดีท็อกซ์และ anti aging เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ส่งผลต่อสุขภาพและความงามค่ะ
นี่คงเป็นสาเหตุของความนิยมสินะ
แต่ละชิ้น ดูสวยงามมาก ว้ายเลือกไม่ถูกเลยอะแต่สนุกมากทำไงดีคะเนี่ย พอตักวางเรียงลงบนจานเรียงรายเหมือนพาเลต ทำให้จานนี้ดูมีสีสันขึ้นมาเลยเลยค่ะ เมนูจะถูกกำหนดจากวัตถุดิบสดใหม่ที่ได้มาในวันนั้นๆ เพราะงั้นจึงดูน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ดูสวยงามจริงๆค่ะ ก่อนอื่น ขอเริ่มจากยูบะนี่กับโอคาระนึ่งก่อนก็แล้วกันนะคะ รสชาติของเต้าหู้สุดยอด อร่อยมาก เนื่องจากเป็นผักแทบทั้งนั้น ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่าจะเผลอทานมากเกินไป เป็นบุฟเฟ่ต์เพื่อสุขภาพและเป็นที่นิยมของคุณสุภาพสตรีมากๆเลยล่ะค่ะ
แม่ของดีนะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ ชอบมากๆเลย นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถที่จะเสริมความงามแบบทริปไปกลับได้อีกด้วยค่ะ ราคาเบาๆ เริ่มต้นจาก 10 นาที 1,500 เยนเท่านั้น มีตั้งแต่คอร์สบำบัดอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนถึงคอร์สแบบจริงจัง และถ้าอยู่ใกล้ๆ ก็น่ามาใช้พื้นที่ปรับเปลี่ยนการใช้กิจวัตรประจำวันดูบ้างก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะ
เป็นรางวัลอย่างดีสำหรับภรรยาเลยนะครับเนี่ย
นั่นนะสิคะ
โอ้โหกลายเป็นจุดที่หาความเพลิดเพลินใหม่ในละแวกสนามบิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณซังโตมิสโตะมากๆครับ
กำลังพัฒนาเลย ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณ
ราคาถูกไม่แพงหรอกนะครับ
ได้รับรางวัลประกวดชนะเลิศนะครับ
ดูเหมือนว่าจะมีมาโบโรชิที่เป็นเมนูกลางวันด้วยนะคะ
อ๋อผมมาที่ร้านขายปลาในเมืองโอตารุนะครับ สุดยอดเลยล่ะ เป็นร้านอาหารที่คุณต้องตกหลุมรักว่าเป็นร้านที่อร่อยที่สุด และผมจะแนะนำให้รู้จักกับร้านในสายตาของมืออาชีพกับร้านในซอกของโอตารุ
แค่มองด้วยสายตาก็รู้แล้วว่าอร่อยมากนะครับ และผู้ที่จะมาถ่ายทอดรายละเอียดให้เราก็คือคุณอามายะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับด้วยความยินดีนะครับ
ครับ
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิเป็นต้นมาจะเป็นช่วงของปลาอร่อยเยอะเลยนะครับ ซึ่งในคราวนี้ผมเดินทางไปที่โอตารุนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเดินไปรอบๆตลาดดูแล้วก็จะพบกับร้านขายปลามือโปรซึ่งเขาจะต้องเดินอยู่ดูปลาทุกวัน
ครับ
เรียกว่าเป็นร้านไหนยังไง
ครับ
แกรู้ตอบได้หมดครับ
มีผู้ช่วยเลยสิครับทีเนี้ยครับ
ครับและจะได้พบกับร้านที่ต้องถึงกับทึ่งเยอะเลยแหละครับ
ครับ
เริ่มจากไปชมตลาดที่นี่กันเลยครับ
ครับ
เชิญครับผม เราจะนั่งรถ JR จากซัปโปโรไปกันนะครับ และเมื่อเรามาถึงที่ที่เห็นอยู่นี้ด้านหน้าก็คือตลาดชินนันทรุ อยู่ใกล้ๆกับสถานีโอตารุชิโกะ และเมื่อมองหาร้านขายปลาก็จะพบกับชื่อของร้านขายปลาต่างๆนะครับ คือผมมาหาร้านที่คนขายปลายังแอบชื่นชอบนะครับ
อ๋อครับ ส่วนใหญ่ก็เจอแต่ร้านแพงๆนะครับ
เอ๊ะเถ้าแก่มีร้านที่แนะนำได้บ้างไหมครับเถ้าแก่ครับ
ครับ ก็มีสิครับ
เอ๊ะบีเหรอครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบปิ้งย่างหรือว่าซูชิก็โอเคหมดเลยล่ะครับใช่ครับอร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเหรอฮะ แล้วราคาล่ะครับ
ราคาก็ ไม่แพงมากนะครับ กระเป๋าอย่างคุณเนี่ยก็ไม่เป็นไรแน่นะครับ
<laughs> จริงเหรอครับอย่างผมไม่เป็นไรแน่นะครับจริงนะฮะ
<laughs> ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรซื้อได้ครับได้ครับ
และร้านที่ว่านั้นก็คือร้านอุวามาสะแห่งนี้นี่เองรบกวนหน่อยนะครับ
ยินดีต้อนรับครับ
ครับและนี่ก็คือร้านที่ทั้งถูกทั้งอร่อย และเลือกโดยคนขายปลาครับ ยินดีนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับเป็นยังไงนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงที่ถูกเลือกครับคุณพี่
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ
อ๋อ
ยิ่งได้รับเลือกจากคนที่ร้านขายปลาด้วยแล้ว ยิ่งดีใจมากเลยครับ
ที่นี่ดูท่าจะมีคนเยอะเลยสินะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับ เพราะทั้งถูกและอร่อย เดิมทีเจ้าของร้านเดิมก็เคยทำธุรกิจปลาสดเหมือนกัน เพราะเหตุนี้จึงทำให้สามารถหาเนตะสดใหม่และราคาถูกมาได้นั่นเอง
ขอโทษที่ทำให้รอนะครับ อุมาซานิกิเระครับ
โอ้ดูงดงามแล้วก็สุดยอดเลยค่ะ
อ๋อ มีหลายชิ้นเลยล่ะครับ โอ้ยมีกี่ชิ้นกันล่ะครับเนี่ย นี่มาให้มาเยอะเลยนะครับ กี่ชิ้นครับ
15 ชิ้นครับ
โอ้15 ชิ้นเหรอ15 ชิ้น 2,600 เยนครับ ปกติเป็นราคาสำหรับ 10 ชิ้นนะครับ โดยจะใช้เนตะทำแบบต่างๆ ให้มากที่สุดเลยครับ ที่โอตารุตอนนี้ก็จะเป็นหน้าของอาวาบิ กุ้งโบตังและชาโกะเป็นต้นนะครับ โอ้ยดูหรูจังเลย ลองที่อาวาบิกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นฤดูกาลของเขา กรุบกรับดีจังเลยครับ พอกินลงไปรู้สึกได้ถึงความสดใหม่เลยนะครับ โอ้ มันสดจริงๆนะครับ เคี้ยวแล้วรู้สึกกรุบกรับดีมากๆเลยล่ะครับ
พูดถึงโอตารุแล้ว ถึงมีปริมาณมากแต่ราคาไม่ถูกก็คงไม่มีใครมานะครับ เพราะเขาไม่เชื่อมั่นเราก็เลยต้องยอมขายแบบพออยู่ตัวได้ครับ
เป็นซูชิหน้าปลากุ้งและฮกกิ ที่ดูหรูหราเสริมมาพร้อมกับน้ำซุปหม้อดิน
โอ้ยน่าทานมาก
เป็นน้ำซุปชั้นเลิศที่อร่อยมาก
ครับ
อุมาซายากิว้าวอุมาซายากิว้าวว้าวว้าว
น่าทานนะ
นอกจากนี้นะครับยังมีจานเด็ดของโอตารุก็คือ ปลาย่างที่มาพร้อมกับการสั่งอุมาซายากินั่นเอง เป็นมันนึ่งของฮอกไกโดราดด้วยชีสลงบนคอร์นบีฟและนำไปอบ
โอ้ยแบบนี้ท่าทางจะอร่อยนะคะ
ครับ800 เยนรสชาติเข้มข้นแบบนี้เข้ากับอูนิได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ได้มีแค่ซูชินะครับยังมีอาหารอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนในท้องถิ่นชื่นชอบจากนั้นตลาดต่อไปที่เราจะไปเยี่ยมเพื่อถามหาร้านที่คนขายปลาชอบครับก็คือตลาดเช้ารินยู และเราจะบุกจู่โจมไปสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งกับร้านที่อยู่ในสายตาของมือโปร
เป็นร้านลูกชายรุ่นที่3เมื่อปีก่อนได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดด้วยนะครับก็ภูมิใจมากนะ
เอ๊ะชนะเลิศเหรอ
ครับ
ชนะเลิศระดับประเทศเหรอครับ
ระดับประเทศครับครับใช่
โอ้ นิชิสุกะอยู่ที่ทากาชิมะห่างจากใจกลางเมืองไปเพียงเล็กน้อย ขอโทษนะครับขอรบกวนหน่อยนะครับคือได้ยินมาว่ามีมือโปรที่ทำอาหารญี่ปุ่นอันดับหนึ่งอยู่ที่นี่ไม่ทราบว่าเป็นท่านไหนเหรอครับท่านไหนครับมือโปรครับ
ครับครับ ลูกชายครับ
เอ๊ะลูกชายเหรอครับ
ครับ
ครับ
คุณนิชิสุกะชูเฮเมื่อ2 ปีก่อนหน้านี้ในงานเทศกาลอาหารญี่ปุ่นระดับประเทศจัดขึ้นที่เกียวโตด้วยวัยเพียง 28 ปีเขาก็ถูกจัดให้เป็นผู้เชี่ยวชาญจากการแข่งขันของคน 160 คนนะครับ
โอ้ยแบบนี้ก็สุดยอดเลยสินะ
อาหารจานหลักเมื่อครั้งที่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็คือโชคุโรเบนโตนี่เองนะครับเป็นอาหารในรูปแบบของฤดูใบไม้ผลิแสดงถึงความเป็นสุดยอดของอาหารญี่ปุ่นทั้งรสชาติภาพลักษณ์ที่เห็นและขั้นตอนการทำงานเป็นรสชาติที่มีค่าหาได้เฉพาะที่นี่เท่านั้น
อ๋อครับแค่ดูด้วยสายตาก็เห็นถึงความพยายามในการทำแล้วนะครับ
ที่เหมาะกับฤดูกาลนี้มีอะไรบ้างเหรอครับ
ครับ ก็ต้องปลาย่างที่ใช้การย่างด้วยไม้ซากุระมัตสึนะครับ
โอ้
ครับ
โอ้ทานดูนะครับ ว้าว อร่อยมากเลยล่ะครับ มีไขมันกำลังดีแล้วก็มี มีกลิ่นหอมซึ่งคงจะมาจากผลที่ย่างด้วยไม้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
โอ้ครับ
ใช่ครับ
ที่คุ้นเคยกับอาหารญี่ปุ่นก็คงเพราะมีคุณพ่อเป็นครูสอนให้นั่นเองที่ร้านคุณพ่อจะเป็นคนปั้นซูชิเอง ส่วนคุณชูเฮนั้นจะมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องความคิดสร้างสรรค์ในอาหาร อาหารที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจากฝีมือของทั้งสองคนนี้ก็คือทางนี้ครับ ใช้วัตถุดิบในการปรุงอาหารกว่า 40 ชนิดเพื่อให้ซึมซับถึงฤดูกาลต่างๆโดยปรุงแต่งและใช้ศิลปะการเสิร์ฟที่สวยงามอย่างนี้
โอ้สวยนะ
เหมาะกับงานเฉลิมฉลองเลยนะ
ฮานายูเซนนี่เป็นเมนูที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นจากคนสองคนสินะครับ
ครับ ครับเป็นการรวมของจากฤดูกาลมากที่สุดเท่าที่ทำได้เลยครับ
งั้น ลองทานดูนะครับ ผม มีความยืดหยุ่นกำลังดี
ครับ
อร่อยมากเลยครับและดูเหมือนจะอร่อยขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะครับ
ครับได้ปริมาณเยอะ
<laughs>
เป็นช่วงเวลาของความอร่อยเลยนะครับ
เรียกได้ว่าล้วนแต่เป็นอาหารที่ใช้วัตถุดิบแต่ละตัวเพื่อเพิ่มรสชาติอย่างพิถีพิถันไม่ว่าจะทานอะไรก็ดูอร่อยไปซะทุกอย่างซึ่งการเลือกใช้วัสดุเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุดออกมานั้นเป็นเหตุผลสำคัญของความเป็นมืออาชีพของเขาล่ะครับ และที่สุดท้ายที่เราจะไปสัมภาษณ์ก็คือตลาดกลางที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโอตารุ
ดูเหมือนว่าจะมีมาโบโรชิที่เป็นเมนูกลางวันด้วยนะคะ
เอ๊ะมีมาโบโรชิที่เป็นเมนูกลางวัน
ค่ะ
ที่ร้านเหล้าเหรอครับ
ใช่
โอ้ ราคากับปริมาณมันไม่ดูแปลกไปหน่อยเหรอเป็นอาหารกลางวันที่ดีที่สุดอีกสักครู่ได้พบกับเมนูมาโบโรชินะครับ เที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้ร้านขายปลาในโอตารุได้แนะนำร้านในดวงใจให้ครับเป็นร้านเหล้ายามาดะซึ่งเป็นร้านที่ร้านขายปลาในตลาดบอกว่ามีอาหารที่ทำจากปลาแสนอร่อยเป็นอาหารกลางวันที่เพิ่งเริ่มมีเร็วๆนี้ข้าวหน้าทะเลซึ่งใช้ปลาสดใหม่และยังบอกว่าต้องตกใจกับราคา
500 เยนครับ
เฮ้ นี่500 เยนเหรอครับ
ครับ 500 เยนครับ
กับปริมาณขนาดนี้เสิร์ฟได้ในราคานี
โอ้ยปริมาณขนาด้นี้จ่ายเพียงเหรียญเดียวไม่น่าได้นะครับ
ชิ้นใหญ่จังเลยครับอุ้ยต้องชิมหน่อยแล้ว ยังกรุบกรอบอยู่เลยอ่ะ อร่อยมากเลยครับคุณพี่สดใหม่จริงๆอ่ะโอ้โห
ใช่แล้วครับ
ขายได้ไงครับ500 เยนน่ะ
ได้ครับ
นี่คืออาหารชุดปลาย่างซึ่งจะทำจำกัดเพียงแค่10 ชุดต่อวันในราคา680 เยนซึ่งในราคานี้จะมีชุดปลาย่างและซาชิมิรวมอยู่ด้วย และอาหารจานหลักอีกอย่างซึ่งทางร้านอยากให้ลองทานให้ได้
ชิโร่มิโซะราเมงครับของดีที่สุดของร้านครับ
โอ้ เป็นราเมงที่เจ้าของร้านศึกษามานานหลายปีกว่าจะมาทำเป็นร้านราเมงครับและเมื่อออกขายก็กลายเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุดและกลายมาเป็นชุดอาหารกลางวันหลักของทางร้านในที่สุดด้วย
อืมน่าทาน
น้ำซุปก็ดูท่าทางอร่อยนะครับ
อืมใช่
ทานแล้วนะครับ
เชิญค่ะ
ฟืดฟืด
ท่าทางจะอร่อยนะ
อุ้ยเยี่ยมเลยคุณพี่
เข้มข้นเลยไหมครับ
เข้มข้นจนบอกไม่ถูกเลยล่ะครับจริงๆ
อ๋อใช่ครับเพราะเราใช้ทั้งกระดูกหมูและกระดูกไก่นะครับรวมถึงเครื่องปรุงกว่า12ชนิดเลยทีเดียวครับ ใช้เยอะมากครับ
ฮะ กว่า12ชนิดเลย
ใช่ครับต้องติดใจแน่นอนครับกับราเมงเมนูนี้ครับแน่นอน
โอ้ยแน่นอนเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
รสชาติแบบนี้แหมแจ๋วเลยฮะจะว่าไปแล้วที่นี่ก็จัดเป็นร้านขายเหล้าที่เป็นศูนย์กลางของปลาเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ <laughs> ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ปริมาณที่จำกัดโดยไม่ต้องขึ้นป้ายเลยครับมื้อกลางวันจากมาโบโรชิอยากให้มาลองกันให้ได้เลยครับ ที่นี่เป็นทั้งร้านขายเหล้าและร้านอาหารกลางวันนะครับ แล้วก็เป็นร้านที่บอกกันปากต่อปากก็
ค่ะ
อ๋อครับ
เลยมีชื่อเสียงไปซะแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็สมแล้วอะ
มาโบโรชิมื้อกลางวันนี้จะมีจำกัดเฉพาะวันจันทร์และวันพฤหัสเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
มาชิมกันนะครับ
ที่จริงแล้วปากต่อปากบอกกันเนี่ยก็ยังไม่ได้รสชาติที่แท้จริงนะครับต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองถึงจะรู้นะครับ
อือฮึ
ครับผมแต่ที่เป็นหลักฐานชัดเจนก็คือไม่ว่าจะเป็นร้านไหนๆในโอตารุก็จะมีแต่เนตะที่สดและใหม่
อืม
และแน่นอนครับทั้งปริมาณและราคาที่ถูกอย่างนี้ย่อมน่าตกใจแน่นอนและนี่จึงเป็นเหตุผลที่ที่นี่กลาย
ครับ
อือฮึ
เป็นร้านในดวงใจของคนขายปลาในท้องถิ่นไปเลยล่ะ
อืมครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อครับ
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้
โอ้น่าสนนะ
ครับ
ครับ
คะ
จุดเริ่มต้นของโอตารุอยู่ที่อาหารทะเลที่
ผม
ใช
อร่อยเพราะงั้นการได้ไปหาข้อมูลที่ตลาดก่อนจะไปที่ร้านก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยเลยที
่ ใช่ค่ะ น่า
ไม่พลาด
เดียวนะครับ
ทดลองนะ
แน่นอนครับ <laughs> จริงๆ
หน้าตาบ่งบอกว่าชอบมากเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> ผลก็ได้อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ
นะครับ ครับ
ค่ะ
ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดโดยคุณอามายะในวันนี้น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ผมด้วย
นะครับ
ค่ะ
ความยินดีครับ
ที่ฮอกไกโดนี้ยังเป็นอีกที่ในญี่ปุ่นที่มีมนต์เสน่ห์ที่น่าภูมิใจอีกมากมายในโลกแห่งนี้ ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโด จะพาไปเที่ยวที่เมืองไหนอีกนะ